กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เป็นโครงการที่มีความร่วมมือของ NASA องค์การอวกาศยุโรป และองค์การอวกาศแคนาดา เพื่อพัฒนากล้องโทรทรรศน์อวกาศที่จะมาสืบทอดภารกิจของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล โดยกล้องโทรทรรศน์เจมส์เวบบ์จะไปประจำการที่จุดลากรังที่ 2 ซึ่งห่างไกลจากโลกมากกว่าจุดประจำการของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ขนาดของจานรับสัญญาณของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ประกอบด้วยแผ่นสะท้อนแสงแบริเลียมเคลือบทอง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 เมตร มีพื้นที่ประมาณ 25.4 เมตร ซึ่งใหญ่กว่าจานรับสัญญาณของกล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.4 เมตร ประสิทธิภาพของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเจมส์เวบบ์สามารถตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ต่ำในความยาวคลื่นช่วง 0.6 ถึง 28.3 ไมโครเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่แสงมองเห็นจนไปถึงโซนอินฟราเรดที่กว้างกว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ประโยชน์ของการตรวจจับในช่วงอินฟราเรดโดยเปรียบเทียบจากภาพที่ถ่ายแครินาเนบิวลาหรือภาษาไทยเรียกว่าเนบิวลากระดูกงู ซึ่งถ่ายโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเมื่อตรวจจับในช่วง UV และแสงที่มองเห็น เมื่อเปรียบเทียบกับการตรวจจับด้วยอินฟราเรดทำให้เห็นดวงดาวในระยะไกลกว่า ซึ่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์มีประสิทธิภาพส่วนนี้สูงกว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลซึ่งทำให้การศึกษาด้านอวกาศจะมีข้อมูลที่ลึกขึ้น กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์จะไปประจำการที่จุดลากังที่ 2 ซึ่งจุดลากังในวงโคจรของโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ จะมีจุดที่ทำให้แรงโน้มถ่วงที่จุดนั้นจะมีความสมดุลสำหรับวงโคจรสำหรับวัตถุขนาดเล็ก โดยดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์มีจุดลากังทั้งหมด 5 จุด ซึ่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์จะไปประจำการที่จุดลากังที่ 2 ซึ่งโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 150 ล้านกิโลเมตร ส่วนโลกอยู่ห่างจากจุดลากังที่ 2 ประมาณ 1.5 ล้านกิโลเมตร โดยการขนส่งสามารถพับกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ได้ ในการปล่อยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์มีโครงการจะปล่อยในปี 2020 แต่เนื่องจากวิกฤตการณ์โควิด -19 คาดว่าการปล่อยของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์น่าจะเลื่อนไปเป็นเดือนตุลาในปี 2021 นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ